ครับก็โดนจนได้นะครับกับการท้านะครับต้องขอบคุณคุณตูนมากครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ Ice Bucket Challenge ของผมเนี่ยก็เรียกว่าทำเผื่อไว้หลายคนเลยครับก็มีคนท้าผมแล้วนะครับผมก็ต้องจัดให้ครับสำหรับการที่ทำ Ice นะครับ Bucket Challenge ของผมเนี่ยก็จะทำบุญให้กับนะครับมูลนิธิที่ผมทำอยู่เสมอๆนะครับของโครงการ ซี ซี เอฟ นะครับมูลนิธินะครับสงเคราะห์เด็กยากจนนะครับที่อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระเทพนะครับก็ตอนนี้ก็ผมก็ดูแลนะครับน้องๆมาประมาณห้าปีนะครับในโครงการนี้ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาทำเพิ่มเติมแล้วกันนะครับก็ทำบุญเพิ่มเติมไปเลยนะครับ ก็ ก่อนที่เราจะมาทำ Ice Bucket Challenge ต้องบอกว่าผมเตรียมนะครับเย็นมากเลยนะครับเมื่อกี้น้ำแข็งซื้อมาสองถังนะครับละลายไปแล้วนะครับ ก็จะมีคนที่ผมขอ challenge นะครับสามท่านด้วยกันนะครับก็สำหรับท่านแรกครับ ก็เป็นหนุ่มอารมณ์ดีนะครับพี่บอยพิสุทธิ์นะครับแห่ง Boy Thought นะครับก็เป็นบกของ Stock Tomorrow นะครับแล้วก็เป็นผู้เขียนหนังสือนะครับงานประจำนะครับทำเงินกว่านะครับแล้วก็เป็นอาจารย์ในการเขียนของผมนะครับผมรุ่นหนึ่งนะฮะ เขียนไม่กี่คำทำเงินกว่านะครับก็อยากจะท้านะครับพี่ พี่บอยต้องจัดหน่อยนะครับ ส่วนท่านที่สองครับก็เป็นนะครับบกนะครับของหนังสือพิมพ์ชื่อดังนะครับผิวสีเข้มนะครับคมเข้มพี่คมเดชของแห่ง Leader Time นะครับก็ขอท้านะครับพี่เรียนเชิญนะครับมา challenge กับผมหน่อยนะครับแล้วก็ท่านสุดท้ายครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับจาก ssi นะครับพี่โป้กิติศักดิ์นะครับก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็เป็นพี่ ที่ทำงานในระดับสูงในงานบริหารนะครับของ ssi แล้วตอนนี้ก็ประจำที่ประเทศอังกฤษนะครับก็ขอ challenge พี่อีกคนหนึ่งนะครับสนุกสนุกกันนะครับเรียนเชิญครับ เอาละถึงเวลาของผมแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค เย็นขนาดไหนเนี่ยอ่ะลองดูนะครับ ผม จริงๆแล้วผมก็ชอบอากาศเย็นนะครับดูว่าน้ำเย็นๆอย่างนี้ไม่เคยลองนะครับสาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง โอเค พี่ๆมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับที่จะมาท้าแข่งกับผมครับแต่ว่าผมจัดหนักให้อีกครับ ทั้งสระเลยไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จัดให้ผมด้วยนะครับ